ครับผมตัวนี้ iPad mini นะครับ ลูกค้ามาแจ้งด้วยอาการเล่นไปเนี่ยเล่นไปเรื่อยแล้วมันก็ติดดับนะครับ ติดดับแล้วก็เราต้องกดปุ่มโฮมถึงจะมาใส่รหัสใหม่นะครับ อาการเครื่องนี้เครื่องไม่เสียนะครับผมจะบอกนะครับว่าเป็นอะไรนะครับ เครื่องเขาใส่เคสมานะครับ เคสตัวนี้มีแม่เหล็กในการตัดจอนะครับเนี่ยสังเกตปิดแล้วตัดเลยนะเนี่ยปิดแล้วเปิดมาจอก็จะติดใช่ไหม แต่เวลาเราจะเล่นเนี่ย เนี่ยเวลาเราจะเล่นเนี่ยปึ๊บเราต้องจับพับอย่างนี้ใช่ไหม แต่คือด้วยเรื่องจากเคสมันเนี่ยแม่เหล็กมันแรงนะครับ มันก็เลยมาส่งผลถึงเซ็นเซอร์ตรงด้านนี้ ตรงนี้จะเป็นเซ็นเซอร์แม่เหล็กนะครับ เวลาแม่แม่เหล็กมาแปะเงี้ยจอจะตัดการทำงานนะครับ ลูกค้ามาบอกว่าจอมันตัดดับไปเวลาเล่นๆไป ลูกค้าก็แจ้งว่าเครื่องมีปัญหานะครับ แต่ว่าจริงๆไม่ไม่มีปัญหานะครับ เดี๋ยวผมจะแจ้งนะครับ นี่เวลาเราจับพับอย่างเงี้ย สังเกตอะเดี๋ยวเราหมุนไปหน่อยนะใกล้ๆนะครับ เนี่ยเราจะดับไปปุ๊บมันจะติดกันไหมดับไปติดขึ้นมา เกิดจากตรงนี้นะครับเห็นไหม เนี่ยดับไปแล้วครับ ติดนะ เนี่ยลูกค้าคิดว่าเครื่องเสียจะมาซ่อมเนี่ยจริงๆไม่เสียนะครับ ใครใช้อย่างนี้ถ้าเกิดอาการนี้ก็ให้ พับเป็นสองชั้นแล้วกันครับ จับอย่างนี้ก็ได้นะครับ พับอย่างนี้ก็ได้ นะ มันก็จะไม่ตัด แต่ถ้าอย่างเงี้ยโอกาสตัดก็คือแรงแม่เหล็กเนี่ยมันมาทำกระทำกับตัวเซ็นเซอร์ของหน้าจอตรงนี้ มันเลยทำให้หน้าจอดับไปนะครับ มีแค่นี้ครับ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับ